Melon playground ตอนวันโกหก วันเสาร์ที่หนึ่งเมษา ตอนนี้เป็นตอนที่ตัวละครทุกตัวจะจ้องหน้ามาหาเรา ยกเว้นตัวละครที่ใส่หมวก วหนึ่งเรียกวแปดตอนนี้กำลังจะมี รถถัง มาหาเรา วแปดเรียกวหนึ่ง รถถังเป็นรุ่นอะไร วหนึ่งเรียกวแปด รถถัง รถถังคือทีเซสี่พัน เนี่ย มาละ อ่ะ ค้าง ตอนนี้อยู่กับเกมเกม แบบชาร์จ เลือกแผนที่อยู่ โอ้โห ยากเกินไป ประเทศไทยคือจุดศูนย์กลาง เอาแบบไม่ต้องมีชื่อดีกว่า Border โอเค เริ่มที่ประเทศไทย ลาว ลาว เข้าลาวหรือล้านนา แต่เข้าร่วมประเทศไทยผูก แล้วก็ ไทยประเทศไทยเนี่ย บุก เออ เคลมพูชา ไปบุกมาเลเซีย เปียว แล้วก็ถอนการบุก ยกเลิกการบุก แล้วก็ไปบุกเวียดนาม แผนการปฏิวัติ คอมมิวนิสต์ตะลุ จนเร็วกว่าการเออ ปฏิวัติของ เออ ให้กลายเป็น ให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่มี มีระบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง หรือที่เรียกกันว่า capitalism หรือว่าการที่ เออ เมืองหลวงนิยมแปลตรงตัว เริ่มต้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ ลามไปเออ ภาคใต้ นี่คือส่วนที่เหลือ ปุง โดนยึดไป นี่คือประเทศไทยถ้า ระบบกษัตริย์ยังมีอยู่และไม่และไม่มีอาณานิคม สถิติของไทยเนี่ยเป็นเสือ อาเซียนตัวที่ ห้ามั้ง แล้วก็สถิติทางทหารเนี่ยกลายเป็นอันดับที่สิบเอ็ดของโลก พื้นที่เนี่ยก็กลายเป็นอันดับที่สี่สิบสามของโลก ทำให้ประเทศไทยเนี่ย กลายเป็นผู้ล่าอาณานิคม ยุคใหม่ หลังจากยุคของอังกฤษและฝรั่งเศสไทยเนี่ยได้ อาณานิคมก็คือ ขอเปลี่ยนสีก่อน ก็คือส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น นี่ นี่คืออาณานิคม ที่ไม่ใช่ประเทศของจริง แล้วก็ในปีพศ สามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย สามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะ ประเทศไทยได้ถอน อาณานิคมจาก เอ่อ อาณานิคมเหล่านี้กลายเป็นให้ประเทศเดิมของตัวเอง แล้วก็ แล้วก็สร้างน้ำ แบบนี้ จะได้สมจริง ป ปราด วันนี้ประเทศไทย ได้เป็นผู้คิดค้นแผนที่แบบไหนก็คือแผนที่ ที่จะเป็นแผนที่ใน ต่างโลกก็คือแผนที่ในอีกจักรวาลหนึ่ง ประเทศไทยในสมัยนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแค่เรื่องสมมติไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด เนี่ยได้คิดค้นถึงที่ว่า time machine หรือแคปซูลกาลเวลาใครที่อยู่ในแคปซูลกาลเวลานั้นเนี่ยต้องต้องใช้เวลา สิบนาทีเพื่อการไปยุคไหนก็ได้ ย้อนเวลาข้ามเวลา หรือ เออ มันก็ได้ทั้งสามอย่างอ่ะ ถ้าดูในแผนที่โลกเนี่ย ประเทศไทย จะใหญ่อยู่ แล้วก็ประเทศใน เอ้ยไม่ใช่เมืองในในเนี้ย เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศที่ประเทศไทยยึดมาอย่างเช่นลาว เวียงจันทน์ เขมรเออ กัมพู เคมพูชาก็ พนมเปญ เวียดนามก็ฮานอย เนี่ยกลายเป็นเมืองที่แบบมีแสง เป็นประเทศที่ไม่เคยหลับไหลอ่ะ ไปต้องตกใจ แถวแถวบ้านมีเป็นเรือแห่ ถ้าได้ยินเสียงกลองนะ เดี๋ยวจะพาไปที่อังกฤษ รู้สึกอะไรไหม ถ้าไม่รู้สึกมันคล้ายๆกับคนที่ใส่หมวกกำลังกำลังชี้ไปที่ ไอร์แลนด์ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยได้คิดค้นสิ่งที่เรียกว่าเออเป็น เครื่อง ย้ายวัตถุสสาร แล้วก็ ระเบิดทำลายวัตถุสสาร คือคือมันทำลายไปเลยอ่ะ มันเป็นระเบิดหลุมดำที่มันจะลบทุกอย่าง กับเออ แผ่นย้ายวัตถุสสารไปที่ไหนก็ได้ อย่างเช่นไปอีกจักรไปอีกกาแล็กซี่หนึ่ง ไปกาแล็กซี่แอนโดรเมดาแล้วก็เจอแล้วก็เจอตัวเองในเออรูปแบบที่มันแบบ คนละคนกันคือจิตใจเหมือนกันแต่ว่ารูปแบบคนละคนกันเอเลี่ยนที่มีจิตใจเดียวกันกับมนุษย์ ประเทศไทยเนี่ยหรือ ประเทศไทยเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ย ก็คือ เจริญ ไม่เหมือนสมัยนี้ เออเออช่วงนี้ถูกปิดแล้ว ไม่พูดดีกว่า ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย กลายเป็นอาณานิคมเอ้ยไม่ใช่กลายเป็นเจ้าอาณานิคม ที่มายึดอาณานิคมสามารถทั่วทุกจักรวาลบนโลกนี้ไม่ยึดแต่ว่า ทั้งจักรวาลนะยึดบนโลกนี้ไม่แต่ว่าทั้งจักรวาลยึด แล้วก็เกิด สิ่งที่เรียกว่ากบฏจาการ์ตา เกิดขึ้นตรงนี้แต่ว่าก็โดน ประเทศไทยถูกลบล้างไปได้ กบฏจาการ์ตา ก็มันมี เป็น กบฏอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้จะเป็นกบฏ อินโด ที่กำลังจะยึดไทย แต่ว่าพันธมิตรของไทยเนี่ย ก็ถัดขัดขวางอันนี้ ประเทศนี้กลับมาอีกครั้งแล้วก็ล่มสลายไป พันธมิตรของไทยได้ยึด ส่วนนั้น พันธมิตรของไทยก็คือ กลุ่มจากจาคาร์ตา ไม่ใช่กบฏในกลุ่มจาคาร์ตาเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ปราบกบฏ แล้วก็ได้ยึดส่วนนั้น แล้วก็มีส่วนที่สัญญากับประเทศไทย ว่า ว่าสามประเทศที่เป็นพันธมิตรของไทยและก็ไทยเนี่ยสองประเทศที่พันธมิตรของไทยแล้วก็ไทยเนี่ย ต้องเป็นพันธมิตรถ้า ประเทศไทยโดนบุกสองประเทศนี้ก็จะช่วย เมียว แล้วก็ตอนนี้ ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่สามารถยึดโลกได้ ทั้งโลกเป็นของประเทศไทย มีแต่สีแดง จบ